สมาร์ทดีไวซ์และ 3G 2100 ไม่เพียงแค่เพิ่มโอกาสในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้พวกเราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้สะดวกขึ้นด้วย บางคนอาจจะเลือกรับข่าวสารจากทางเว็บไซต์หรือว่า Facebook บ้างนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าเรามีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจหลายตัว ที่จะทำให้เราสามารถอ่านข่าวจากหลากหลายสถานที่ได้แบบพร้อมๆกันค่ะ ที่คนไทยหลายคนรู้จักกันก็น่าจะเป็น Flipboard นะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมีทั้งบน Android แล้วก็ iOS ด้วย โดดเด่นในเรื่องของหน้าตาการใช้งานที่ง่าย แล้วก็ได้รวบรวมข่าวสารจากสำนักข่าว แล้วก็เนื้อหาจากแมกกาซีนเข้าไว้ในที่เดียวกัน การใช้งานก็ง่ายมากค่ะ แค่เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็เลือกรับข่าวสารประเภทที่เราต้องการ โดยสามารถจัดกลุ่มเองได้และบันทึกข่าวที่ถูกใจได้ด้วยนะคะ แต่จุดด้อยของ Flipboard ก็คือไม่ค่อยมีเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยค่ะ ดังนั้นในวันนี้นะคะก็เลยอยากขอนำเสนออีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เน้นเฉพาะคนแถบเอเชียเป็นหลักเลย ตัวนี้เนี่ยมีคนใช้กว่า 120 ประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ Newsloop ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานค่ะ Newsloop เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมเอาหนังสือพิมพ์ออนไลน์ ตลอดจนเนื้อหาจากเว็บไซต์ชื่อดังต่างๆ เอาไว้แบบนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ ของไทยนี่ก็หลายสิบรายนะคะ แต่ถ้าเกิดของต่างชาติด้วยก็ราวๆ 500 รายเลยทีเดียว โดยมีเนื้อหามากกว่า 20 ประเภท ตั้งแต่ข่าว ไอที กีฬา บันเทิงแฟชั่นไปจนถึงท่องเที่ยว และก็นานาสาระทั่วไปด้วยค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ต้องลำบากในการอ่านจากหน้าเว็บ เพราะแอปพลิเคชันจะทำการดึงภาพแล้วก็ข้อความต่างๆ เอามาแสดงแบบให้อ่านง่าย เหมือนกับเราอ่านแมกกาซีนเลยค่ะ
Newsloop เนี่ยถือเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวม ข่าวข้อมูล Entertainment แล้วก็ไลฟ์สไตล์ให้ลูกค้าทั่วไปและก็ของคนที่ไม่ได้ใช้ AIS ด้วยนะครับให้เข้ามาสามารถจะใช้จากแอปเดียวเนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลาผ่านทาง iPhone แล้วก็ Android แต่เดิมเองเนี่ยเราทำแอปพลิเคชันเพื่อให้บริการกับลูกค้า AIS วันนี้เองเนี่ยเราทำแอปพลิเคชัน Newsloop ให้บริการกับลูกค้าทุกคนในประเทศไทยเลย 3 กลุ่มที่ได้ประโยชน์กลุ่มแรกก็คือประชาชนคนไทยนะครับที่จะมีแอปเดียวที่จะสามารถรวบรวมข่าวสาร Entertainment Lifestyle จากทุกที่เข้ามากว่า 500 partner นะครับมาถึงคนไทยและก็ได้ใช้ฟรี อันที่ 2 คือ partner ของเรานะครับกว่า 400-500 Publisher เนี่ยก็จะมีช่องทางในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มประชาชนคนไทย เปรียบเสมือนการเพิ่มช่องทาง แล้วที่เหนือไปกว่านั้นนี่เป็นเรื่องใหม่มากๆ ก็คือว่าเราพูดถึง advertiser หรือคนที่อยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับฐานคนไทย นะครับก็เป็น 3 กลุ่มด้วยกันช่วง 2-3 ปีให้หลังนี้นะครับมีการเติบโตมากของการให้บริการเครือข่าย 3G นะครับและการใช้ที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนและเราไปดูพฤติกรรมตรงนั้น ปรากฏว่าประมาณ 69% ใช้ในการบริโภคข้อมูลข่าวสาร
เป็นยังไงบ้างคะกับแอปพลิเคชันประเภทนี้ทำให้หลายๆคนที่เบื่อกับการอ่านหน้าเว็บทีละตัวอักษรที่อักษรเล็กบ้างใหญ่บ้าง สามารถมาอ่านเนื้อหาได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ที่สำคัญยังเป็นการส่งข่าวให้เราอ่านแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถลองไปดาวน์โหลดกันได้นะคะกับแอปพลิเคชัน Newsloop แอปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ